ปลูกผัก เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกจีน วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แขนงกะหล่ำปลี วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล วันนี้ สามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงส์ วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด สิบ กรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อมัด ผักขึ้นช่าย วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบกระเพรา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาว วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่าย วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวน วันนี้สองร้อยเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียว วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดง วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกเหลือง วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอก วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียว วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียว วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์เล็ก วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์กลาง วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดสิบกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ผักปลัง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ผักสลิด วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวปลี วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบก วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกรัม สายบัวลอก วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด บี วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็ก วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอท วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อหกร้อยลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อห้าร้อยลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ หกร้อยห้าสิบ บาทต่อสี่ร้อยลูก เห็ดกระด้าง วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐาน วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง วันนี้ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง วันนี้ สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ